ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะรีวิวสินค้าดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะพามารีวิวรถดำนากันบ้างนี่เลยค่ะเป็นรถดำนาของยันม่านะยี่ห้อยันม่านะคะชื่อรุ่นว่า VP6X นะคะ VP6X สีแดงๆตรงนี้เลยนะสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะพี่สภาพสวยเลยพร้อมใช้งานเลยนะคะหมดปัญหาข้าวอีดีดนะคะใช้แล้วข้าวอีดีดไม่ขึ้นนะสำหรับตัวนี้เป็นรถดำนาของยันม่าแบบ6แถวนะคะเครื่องยนต์ทุกอย่างปกตินะคะใช้งานได้ตามปกติเลยให้ชมเบาะนะคะรายละเอียดต่างๆเนาะ นี่เลยเนาะใช้งานได้ตามปกติเลยนะพี่ๆอาจจะดูแบบมันจะดูเปียกๆไปหน่อยนะคะพอดีว่าเอาน้ำฉีดๆเนาะให้มันดูสะอาดหน่อยนะคะก่อนที่จะอัดคลิปเนาะ ล้อยางยังดูดีอยู่เลยนะคะเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวนี้เชื้อเพลิงเป็นแบบดีเซลนะคะแล้วก็20แรงม้าเนาะตัวนี้ขนาด20แรงม้า2เพลาแบบ6แถวนะคะเป็นรถดำนาแบบ6แถวเครื่องยนต์การทำงานต่างๆใช้ได้ตามปกติเลยสำหรับตัวนี้จดทะเบียนปีพ.ศ. 2555 ค่ะปี 2555 มีเล่มทะเบียนนะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะพี่ๆก็ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทค่ะ 68,000 บาทถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 081-971-1186 นะคะ 081-971-1186 นะคะเป็นเบอร์ของคุณพ่อโดยตรงเลยนะก็ประมาณนี้นะคะโทรมาอาจจะเป็นเสียงผู้ชายรับก็ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเบอร์พ่อโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรก่อนมาต้องโทรติดต่อก่อนนะคะต้องโทรติดต่อก่อนเนาะที่เบอร์โทรที่แจ้งไปนะคะ เดี๋ยวมาแล้วคุณพ่อไม่อยู่ร้านนะคะต้องโทรมาบอกก่อนนะคะ นี่เลยตัวนี้เนาะ20แรงม้า2เพลานะคะดำนา6แถวนะคะเครื่องยนต์การทำงานต่างๆใช้ได้งานได้ตามปกติเลยยางยังดูดีอยู่เลยนะคะสตาร์ทติดง่ายเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอน 68,000 บาทร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมากันได้ง่ายๆเลยนะคะตั้ง GPS มากันได้เลย ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลยเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาถึงจนจบค่ะสวัสดีค่ะ